เราเราอยากเป็นร้านค้านะ
งานเชิ้ตแม่ลูกไม้ทั้งตัวนะคะเป็นงานผ้าพื้นผ้าฉลุนะคะ
ที่เหมือนกับว่าเรา ไปลงทุน แพ็คของเองส่งของเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รุ่นนี้คือมาใหม่มาสับแม่สวยมากนะคะทุกคนตรงนี้นะอ่ะเป็นทรงเชิ้ตนะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะแล้วก็เน้นรายละเอียดนะคะ
ที่นี่ก็เหมือนว่า มีการเหมือนเหมือนให้ให้เราทำในรูปแบบอย่างนั้นด้วยนะคะ คล้ายๆว่า
ตรงนี้นะเป็นงานปักทั้งตัวเลยค่ะแม่
มาลงทุนตั้งแต่ระดับ สองพันห้านี่คือเหมือนอย่างแนะนำสามารถทำธุรกิจต่อไปได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกใช่ไหมคะ
ตรงนี้เขาให้โชว์ตรงคอปกนะคะ ทุกคนคือสวยมากนะตรงกระดุมกระเป๋านะคะ ตรงนี้นะ เป็นกระดุมผ่าหน้านะคะ
ที่ว่าเหมือนที่ที่ใช้นั่นแหละแต่ว่า step ต่อไปเหมือน
รุ่นนี้หน้าผ้าอยู่ที่ประมาณสี่สิบนะคะความยาว ยี่สิบสี่แม่คุมสะโพกเลยนะคะ
ถ้าเราอยากเป็นเหมือน ร้านค้าปลีกนะ
ด้านหลังเป็นประมาณนี้
เราก็เหมือนสองหมื่นห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาพูดนะอยู่บนกระดาษเลยที่นี่นะคะ
อ่ะด้านหลังจะเป็นงานผ้าพื้นนะคะ แล้วก็มีงานปักแบบนี้ให้นะแม่
แล้วทีนี้เราเป็นเหมือนอยากเป็นเซเว่นหรือว่าเจ้าของซีพีนะมันก็มีระดับของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
รุ่นนี้มีสีอะไรบ้างนะคะเริ่มต้นที่สีครีมไข่นะคะสีครีมไข่เนาะ สีต่อไปน้องจะเป็นสีดำนะคะคนอู้ดำตัดขาวคือเข้ากันมาก
แต่ฟาร์ม พี่ก็เกิดความรู้สึกว่าโอ้พี่ตาลุกวาวเลย เพราะว่าพี่เป็นเด็กบ้านนอกที่มีความรู้สึกว่า
สีต่อไปนะคะจะเป็นสีน้ำตาลอ้อยแม่สีน้ำตาลอ้อยคือสวยเลยนะคะ
พี่ฝันถึงธุรกิจที่อยากทำที่ว่า
สีมัสตาร์ดเนาะ
ลงทุนครั้งเดียว
อ่ะสีต่อไปนะคะน้องจะเป็นสีขาวนะคะทุกคนอุ้ยสีขาวคือใส่ไปวัดได้เลย
เขาย้ำแบบว่าลงทุนครั้งเดียวไม่ต้องลงทุนเลย